อุ๊ยสวยนะ วันนี้หลวงพี่หมูมาให้ดูนะ โอ้ว้าว สวยมากเลย สวยจริงๆเนี่ย ซ้อนมาหลายพรรษานะพระเดชคุณหลวงปู่เนี่ย อืม อยู่ในกลางท่านตลอดเลยรัตนาปณิพานลองซ้อน ทำท่าตายเป็นท่าเป็นขึ้นมา แล้วก็ไปเชื่อมกับเจ้าของ ใครเป็นเจ้าของ ถ้าแต่งชุดขาวๆมาแล้วใช่ แล้วก็มามาทำบุญ ก็แล้วแต่เราจะทำเท่าไหร่นะอยากได้บุญมากเราก็ทำมาก อยากได้น้อยเราก็ทำน้อย อยากรวยเยอะก็ต้องมีบุญเยอะ มีบุญเยอะก็ต้องทำเยอะ ก็แล้วแต่เราจะเลือกรวยเอา เราเอาแค่ไหนกล้าเศรษฐีจุลเศรษฐี มหาเศรษฐีบรมเศรษฐีหรืออัครบรมเศรษฐี เงี้ยจ้ะ นี่หรือเศษเศษของเศรษฐีก็เอาเออ แล้วแต่เราจะเลือกเอาเนี่ย โลกนี้ขึ้นอยู่กับเรานี่นะจ๊ะ